อธิษฐาน ขอให้คนที่เขา เป็นดวงของเขาจริงๆถึงจะผ่านมาเห็นคลิปนี้ได้นะคะขอเปิดดวง ของทุกคนลูกดวงทุกคนเลยนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ขออนุญาตดูดวงให้ แล้วแม่หมอก็จับได้ไพ่ King of Pentacles คือไพ่เศรษฐีผู้มั่งคั่งความร่ำรวยนะคะแล้วก็หน้าตาดีหนุ่มโสดไฮโซค่ะ ชีวิตของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มันแฝงไปด้วยของการ ได้เจอคนที่จะเข้ามารักเข้ามาเปย์ ซึ่ง ดวงชะตาของคุณอ่ะเป็นดวงชะตาของคนที่ถูกขีดแล้วว่าจะต้องได้อยู่สุขสบายจะต้องมีคนรักคนเปย์ คู่ของคุณต้องรวยเท่านั้นถึงจะอยู่กับคุณได้ แล้วการทำนายทายทักการทำคลิปวิดีโอแม่หมออธิษฐานเลยขออธิษฐานดูดวงเรื่องความรัก แล้วนี่คือไพ่ของลูกดวงหลายๆคนนะคะที่จะได้สามีเศรษฐีที่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านยี่สิบล้านอะไรก็ว่าไปแต่เป็นเศรษฐีขึ้นไปค่ะ การที่จะได้เป็นเศรษฐีไม่ใช่มีเงินล้านแล้วเศรษฐีเลยแต่หมายความว่าหนึ่งเขาต้องมีทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากกว่าสิบล้านขึ้นไปนะคะนั่นคือดวงของคนที่เป็นเศรษฐี แล้วต้องไม่มีภาระ ต้องไม่ขอเงินคุณ นั่นคือดวงของคนที่จะมีสามีสายเปย์นั่นคือความหมายของคำว่าสายเปย์ แล้วนี่คือคลิป ที่พลังงานครูไพ่นะคะครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณจะได้เจอสามีคนถัดไปที่เขาจะเปย์คุณ ที่จะเข้ามารักคุณ เข้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณเป็นความรักที่ปลอดภัยที่คุณไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังว่าเขาจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ไหมเขาจะเข้ามาเป็นผู้ชายเจ้าชู้เหมือนคนอื่นๆที่คุณเคยเจอก่อนหน้านี้ไหมคำตอบคือไม่ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ปลอดภัย แต่ข้อเสียของเขามีไหมมี คนคนนี้จะเป็นคนที่นิ่งๆช้าๆแล้วก็เข้าหา ใครก่อนไม่เป็น เนื่องจากเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นเศรษฐีแล้วก็คนเข้าหาเขาเยอะมากตลอดเวลา เขาเลยชินกับการที่คนเข้าหาก่อนแต่ไม่ชินกับการเข้าหาใครก่อนแต่กับคุณแม่หมอมองว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วคนคนนี้จะเข้าหาคุณ และไม่ได้เข้ามาเปล่าๆแต่เข้ามาเพื่อเปย์ค่ะ เพราะการเปย์คือการแสดงออกความรักที่เขามีต่อคุณว่าเขารู้สึกชอบคุณรู้สึกรักคุณเขาเลยเปย์ แต่ถ้าเขาไม่คุยเขาไม่สนใจนั่นหมายความว่าคนคนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะฉะนั้นคุณมีวาสนานะคะบุญคุณส่ง อ่าให้หมอขอดูไพ่นะ อยากรู้ว่าเขาชอบคุณ เพราะอะไร อะไรจึงอะไรที่มันเป็นการแบบสะกดจิตสะกดใจดึงจิตใจเขานะคะดึงดูดให้เขาอยากชอบคุณอยากเลือกคุณอยากเลือกที่จะเลือกคุณมาเปย์นะคะ โอ้โห สวยมากลูกดวง แล้วนี่คือการขอความรักจากคุณค่ะ เขาอยากขอความรักจากคุณ เขาอยากมอบหนึ่งถ้วย ที่เขามีอยู่ปัจจุบันเนี้ยให้คุณทั้งหมดเลย จริงใจไหม จริงใจมาก เขาบอกว่าคุณคือผู้หญิงในฝันที่เขาตามหามานานมาก เขาอ่ะไม่เคยเจอใครที่รักเขาได้แบบคุณ เขาไม่เคยเจอใครที่มีความจริงใจให้กับเขา เนื่องจาก King of Pentacles อ่ะไพ่เศรษฐีเนาะมักจะมีคนเข้ามาหาเขาด้วยผลประโยชน์ แต่คุณอ่ะมันแตกต่างจากคนอื่น ที่เข้ามารักเขาด้วยหัวใจจริงๆ เขาสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่จริงใจ แล้วไพ่ The Star คือไพ่ดวงดาวของดารานักแสดง คุณอาจจะเป็นคนที่มีเมตตานะคะ มีเสน่ห์นะเมตตาที่สวยแบบไม่เหมือนใคร หรือถ้าพูดเป็นคำพูดพูดเป็นประโยคที่เขาอยากจะพูดเนี่ย เขาไม่เคยเห็นใครสวยเท่าคุณมาก่อนในชีวิตของเขาค่ะ <laughs> เออ แล้วคุณคือผู้หญิงในฝันที่เขาเฝ้าอธิษฐานนะคะ อ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือว่าขอให้ได้เจอผู้หญิงแบบคุณ แล้วเขาก็ได้เจอทุกอย่างที่เขาขอมันตรงสเปค ตรงทุกอย่างเลยนะคะ ในความเป็นคุณมันตรงทุกข้อที่เขาขอไป นอกจากสวยฉลาด และยังเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ และเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคน สัญลักษณ์ของการเทน้ำเทข้าวออกคือการให้ให้แบบไม่หวังอะไรตอบแทน คุณมีความเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ แต่คุณจะให้ซะเยอะ คือคุณไม่ได้หวังอะไรเลยจากเขา คุณแค่ต้องการความรักที่แท้จริงจากเขา ซึ่งสิ่งนี้แหละที่เขาตามหามานาน แล้วเขาไม่เคยได้เจอเลย พอเขาได้เจอเขาก็อยากเปย์ค่ะ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีกับคุณไปค่ะ แม้กระทั่งการอยากมีลูก กับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยค่ะ แล้วก็หากว่าใครนะคะ รู้สึกว่าชอบการทำนายทายทักวิดีโอของแม่หมอมากทุกคนก็สามารถนะคะร่วมกันสร้างนะคะ หรือให้กำลังใจผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลย เพราะแม่หมอจะนำเงินไปสร้างองค์ปู่องค์ย่านะคะ ที่เป็นปู่พญานาคที่เป็นสายยานบารมีสายยานคู่รัก ก็คือปู่องค์ดำนะคะ กับแม่ย่ามณีจันทานคราช เป็นพญานาคสีขาวพญานาคสีดำเป็นสายยานพญานาคสาย บารมีสายยานคู่รักนะคะ เพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคในสำนักของแม่หมอเนี่ยนะ หรือเราสร้างพญานาคแบบคู่รักขึ้นมาเนี่ย จะเสริมดวงให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่บุญคู่บุพเพนะคะ แล้วก็ได้เจอสิ่งดีๆ ได้สำเร็จตามที่คุณขอตามที่คุณหวังนะคะ แล้วก็ยังเสริมดวงเรื่องของอำนาจโชคลาภ มีเพื่อนๆหลายๆคนลูกศิษย์แม่หมอเยอะมากที่โอนเงินรอบที่ผ่านมาถูกหวยกันเพียบ หลายๆคนของานก็ได้งานศักดิ์สิทธิ์สมคำล่ำลือนะคะ แล้วก็ใครที่โอนเงินมาแล้วก็สามารถรับวอลเปเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ